แค่มีชื่อเข้าชิงมินก็ดีใจแล้วค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เอ่อคนในวงการบันเทิงด้วยกันช่วยกันโหวตเนาะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
อ่า แต่กับเรื่องนี้หลายคนก็ลุ้นว่าโอ๊ยก็น่าจะเออ
ลุ้นไหม จะเป็นเรา
เออ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ในฐานะนักแสดงแค่คนดูชอบเราก็มีความสุขมากแล้วอืม
อืม เหมือนเป็นช่วงพอดีไหมเพราะว่าตอนนี้เรา rerun อีกรอบนึงใช่ไหมคะ
ใช่มันก็เหมือนได้กลับมารีรันด้วยแล้วก็ให้แฟนๆได้หายคิดถึงเนาะเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้มีละครออกค่ะกับหลายๆท่าน
เออ ค่ะ เออแต่การเข้าชิงครั้งนี้ดูเหมือนแบบมันมีเออกระแสเยอะเหมือนกัน
ดราม่าเบาๆเรา
ใช
อะไรเงี้ย
ได้เห็นตรงนี้บ้างไหมคะ
่ ได้เห็นแหละก็มีแท็กมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ
เราก็เออรับทราบ
เออแท็กมาหมายถึงใครใครเขาแท็กข่าวให้มินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็จะมีแท็กแบบ Instagram แล้วเราก็เปิดเช็คอะไรปกติอะไรเงี้ยเราก็เห็นเราก็อืมอืมก็อ่านแล้วก็รับทราบ
แอบหวั่นๆว่า
ค่ะ
เออกังวลหรืออะไรไหม
เอ๊ะดราม่ามันจะมาเกี่ยวโยงกับเราไหมอะไรอย่าง
กระทบเราอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เกี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างแฟนๆเราก็ก็จะไม่ได้ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับข่าวนี้ค่ะอืม
งี้
อย่าง
เราก็เราก็รับทราบ
เออ
สมมุติว่าถ้าเราได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกระแสคอมเมนต์นู่นนี่นั่นมาเราตั้งรับไว้อยู่แล้วไหมคะ
อืมมินว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงข้อคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะพูดหรือแสดงสิ่งที่ตัวเองเข้าใจและอยากจะนำเสนอออกมาเนาะส่วนเอ่อความสามารถในการแยกแยะวิเคราะห์ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆก็เป็นสิทธิ์ของบุคคลนั้นๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็มันก็มันก็อย่างมินมินไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกเอ่ออะไรใช่แต่สำหรับใครที่ที่แบบเขาเขารู้สึกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดค่ะมินก็สนับสนุนการใช้สิทธิ์นะ
อย่างอย่างตอนที่เราเห็นว่าตัวเองมีชื่อเข้าชิงแต่เราก็แอบสงสัยนิดหนึ่งคะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อคนนั้นคนนี้ซึ่งน่าจะมีนะอะไรเรามีตั้งข้อสงสัยด้วยไหมคะ
อืม ไม่มีเลยค่ะใช่เพราะว่ามินไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ดูเสพอะไรพวกนี้เท่าไหร่ค่ะ
จริงๆอย่างการเสนอชื่อเข้าชิงเองการตัดสินเองมันก็มีเหตุและผลของมันเนาะว่าจะเลือกใครยังไงอะไร
อืม ค่ะ ใช่ก็คิดว่าคณะกรรมการก็คงมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านได้วัดเอาไว้แล้วอะนะคะใช่
อืมลุ้นไหมคะเพราะว่าปีนี้หลายคนที่เข้าชิงกับเราก็ผลงานดีๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็แต่ละคนก็เก่งๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นคนที่มินชื่นชมอยู่แล้วในแวดวงวงการบันเทิงเนาะก็แต่ละปีก็จะมีดาวดวงเด่นออกมาแสดงฝีมือพราวแสงกันทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยมินว่ามันก็เป็นอะไรที่คึกคักและนั่นก็คือเหตุผลที่เรามีรางวัลพวกนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีแรงใจในการทำงานแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะนั่นคือมินว่านั่นคือหลักการที่เราได้มีรางวัลพวกนี้มากกว่าเนาะส่วนที่เหลือก็เราก็ยอมรับการตัดสินอยู่แล้วเนาะแล้วก็สนับสนุนเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน
ได้ไหม
แต่หลายคนก็ดูประมาทเราไม่ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าของเราก็เป็นเนาะสองบทบาทอยู่ในตัวละครเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ ก็ดีใจก็แฟนๆก็เชียร์หลายๆคนก็เชียร์ค่ะเราก็ดีใจจริงๆแค่แค่คำชมเล็กๆน้อยๆสำหรับคนใกล้ตัวหรือว่าเอ่อคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบมันก็เป็นกำลังใจมากมายแล้วแล้วก็ชื่นใจ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงนาฏราชหรือว่าก่อนหน้านี้มินก็เคยแล้วเลย
เคยแล้วค่ะใช
เมื่อกี้เห็นพี่มินบอกว่าไม่มีงานละครช่วงนี้
่ เอ่อมีค่ะมีช่วงนี้มีภาพยนตร์แล้วก็มีงานละครแต่ว่าละครเนี่ยรอเปิดกล้องอยู่ส่วนภาพยนตร์เนี่ยเริ่มแล้วค่ะ
อืม
ใช่
ปีตั้งใจหลังจากโควิดจะกลับมารับแบบแน่นๆเลยไหมคะหรือว่า
ก็รับมาตลอดนะอย่างอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเราก็เจอกันใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมใช่ค่ะอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าๆก็มีอีก
อืม ใช่ อืม
ใช่แต่ส่วนงานถ่ายทำก็เบื้องหลังก็ถ่ายเกือบทุกวันค่ะ
อืม
อืม
อ่ะโอเคไหมคะโอเคค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ